ก็โยสแหมอยู่กับ Master Cat Gamer ที วี Channel ครับ วันนี้ก็มาอยู่ Untnrned part ที่สามกันแล้วนะครับ ก็อาจจะ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวเผื่อยังมีใครยังไม่ทราบชื่อกันว่ามีใครมั่งอ่ะคนแรกครับพี่เอกครับพี่เอกมาครับไอ้คนคนเสื้อเสื้อเสื้อดำน่ะมาครับ
อ้าวคุณก็บอกชื่อผมแล้วนี่
อ๋อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ้าวก็ชื่อเมื่อกี้นี่คุณ
เอาชื่อเล่นชื่อจริงด้วยชื่อจริงด้วย
ชื่อจริงไม่เอาคุณความลับ
อ่า
ความลับของจักรวาล
อันนี้ก็คุณอิด
ปิดเป็นความลับฮะชื่อ
เออใช่
ฉายาฉายาแล้วครับฉายา
จริงฮะ
ไม่มีครับ
อ่า
อิเสียงเหนือขั้นเทพ
ชิคเก้นครับชิคเก้นครับชิคเก้นครับ
เอออีเสียงเนอร์ครับผม
ชิคเก้นครับชิคเก้น
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อชื่อก็ชื่อนะครับที่คนพูดอะ
ชื่อจริงๆเลยชื่อเล่นเนี่ย
เฮ้ยบอกไม่ได้มันเป็นความลับของจักรวาล
อาร์ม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 
อ่านนะครับอ่าน
อาร์มอาร์ม
ฉายาอะไรครับฉายา
ฮะฉายาฉายา
ฉายาเสียงเหมือนตุ๊ด
ไก่
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าแข่งใครอะ
ไก่ชาแนล
ไก่
ใช่ใช่
ใช่
จ๋าเสียงเหมือนตุ๊ด
แล้วคนสุดท้ายที่ไม่มีใครอยากจะรู้จักนั่นก็คือ
อ่ะไปเถอะไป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 
คือคือ
ไปไปทุกคนขึ้นรถไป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 ขึ้นรถ
คือ
ไปไปไป
คือหืม
คุณอาร์ตนั่นเองครับสวัสดีครับ
ไปขึ้นรถ
หืมสวัสดีครับ
ไปแล้วพี่ไปไปแล้วไปไปทิ้งเขาไปเถอะ
หืมอะไรเหรอ
มาทำไมครับ
อ่ะอ๋อมาจากบ้านครับถาม
พี่ไปดิ
ใครรับเชิญมาเนี่ย
ถาม อืม
เฮ้ยมีระเบิดนะเว้ยย่าย่าย่า
วันนี้ต้องไปครับวันนี้เราจะไม่มีภารกิจแต่เราจะไป
โอเคไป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 
ไปไป
ค่ายทหารกัน
อ้าวเฮ้ย โดน ถอย
เฮ้ยพี่เอกครับ
ถอย
ไป
เอาจะเอาไป
แต่ก็ตอนนั้นน่ะ
เตอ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 
ฉายา
ใครก็ได้นะเป็นไกด์พาทัวร์ทีครับผมข้างข้างทางเนี่ย
ครับ
ผมผมพา
เราจะไป
วันนี้เราจะไปไหนครับไกด์
เดี๋ยวผมพาไปเองมา มามึงถอยไม่ได้กูจะบอกไกด์ให้เดี๋ยวกูเป็นไกด์ให้
เฮ้ยเฮ้ย In station of
ไม่เอาค่าของนั้นน่ะ
เออไม่ต้องแล้วถึงแล้วครับผม
อ๋อเนี่ยตอนนี้เราก็มาถึงค่ายทหารแล้ว
เราจะมาเจอบอสทหารกันเจอบอสทหาร
ไปค่ายทหารกัน เจอเจอบอส
เฮ้ยจอดแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยวโดนยิง
ครับเออเออเอ้ยจอดเลยเออไปเลย
เปลี่ยนปืนก่อนผมขอเปลี่ยนปืน
เก็บ Zombi เก็บ Zombi เก็บ Zombi
เอ้ยเดี๋ยวยิงให้นะเว้ย
เอ้ยใครมีใครมีที่เก็บเสียงอ่ะ
แต่ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บเสียงอะยิงแม่งเลย
เฮ้ยพี่ข้างหลังพี่ผี
อุ้ยพี่
เรียบร้อย กระสุนเยอะเว้ยกูไม่กลัวหรอก
นู่นอ่ะบอส Zombi อยู่นู่นอ่ะ
ใช่เหรอนะวะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสะกิดนวดมันให้เองไว้
ปาระเบิดก็จบแล้ว
นี่กูล้อคนนี่กูล้อคน Zombi คนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไปรอบ
โอเคนะผมไปหาของ
มาพี่ชายปึ้ง
พี่ลงไปพี่ลงไปผมเอง
ไม่ตายด้วย
เย้เจอแล้ว
ไปปะ
เอาปืนเอามาอุ้ยข้อปืนได้ไหมไม่มีปืนเลยเนี่ย
เฮ้ยใครระเบิดเอาไปแล้วเอาไป
ทุกทุกอย่างต้องสงัด
ดรอปอะไรอ่ะ
เอาไปกิน
ดรอปอะไร
รอบไอ้เนี่ยพวกกระสุนกระสุนเสื้อเตอร์ระเบิดแต่กูไม่หยิบ
เฮ้ยโอ้โห ตีโอ้
กูไม่เอา
my god เต็ม
ได้ระเบิดแบบ
ใครเอาระเบิดเอาไป
คุณเอผมให้เอเคเอาเปล่า
ขอปืนก็พอแล้ว
ให้ เอ เค เอาเปล่าอีก คุณเอเอา เอ เค เปล่าให้
ไม่เอามีปืนแล้วเนี่ย
คืออะไรกูมี
เอ้ยผมขอปืนมีปืนไหม
พี่พี่มี เอ็ม สี่แล้วเกณฑ์
เอ้ยขอ
เยโค
ขอสนเอ้ยขอลูกไอ้ลูกไอ้เนี่ย ลูกกระสุนเอ็มสี่อ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเอามาดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ้ยพี่ของ
นี่ปืนใครเนี่ย
พี่ของมันหนีแต่ปืนพี่อะแต่พี่
เนี่ยฮะเสื้อเสื้อน่าจะรู้กันแล้วว่าเอามาทำอะไรดีไซเคิลเป็นยานั่นเอง
ขอกระสุนหน่อย
เฮ้ยชุดเนี่ยพวกมึงไม่เก็บกันเลยไงวะเฮ้ยระเบิดด้วย
แบบ
เก็บแล้ว
เก็บกันทำไมวะ
เอ้าก็ก็
เป็นครั้งแรกครับวันนี้ที่เรามาถ่ายพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เสื้อใส่กับบุญ
ใช
ครบตั่ว
มีตัวหนึ่งที่ไม่มาน้องแทงอีอี
ครบตัวเลย
น้องแค่นี้
แทนนะเจี๊ย
เนื่องจากเครื่องเครื่อง
ชื่อชื่ออีพองนะอีพอง
เนื่องจาก
เครื่องมหากาพย์เครื่องมา
ไม่นานไม่เดี๋ยวอีกไม่นานเครื่องน้องแทงก็จะเดสมอนเทลไปอ่ะ ทำไมบอส Zombi ของไม่เห็นมีเลยอะไรเลย อ๋อเนี่ย
ผมเจอกระสุนอะไรเยอะแยะเลย
อ๋อไอ้นั่นมันสามารถไปเพิ่ม เอ็น สี่ร้อยนัดหรืออะไรได้เนี่ยนะ
เฮ้ย
มีใครมีเสื้อทหารไหมจ๊ะขอสักนิดสักหน่อย
เจอแต่กางเกงอ่ะ
นี่เจอแต่หมวก <laughs> ต้องการตั้งแต่ได้ครบเซ็ต
เอ้ยเราจะเอารถทหารไปดีไหมให้คอกับมายากะ
ก็ได้นะ
เดี๋ยวผมเติมน้ำมันฮะ
แน
ได้นี่ฮะ
ขอหา
่อีใส่หัว
นายพลนะในนี้
เอ้ยนี่มึงเป็นนายพลหรือไงเนี่ยนายพลอะไรเนี่ยนายพลนายพลขาเป๋ใช่ไหม
นะครับผมตอนนี้ในตัวผมก็จะมี
ไม่เป้นะ
นายพลขาเป๋
หมวกทหารใน mission แล้วก็ปืนที่ได้มาจากพี่เอ็ดในตู้เซฟเนี่ยได้ผลได้มาจากในตู้เซฟหมดเลย
อุ้ยพี่
โดยการ
ยังเรายังไม่ได้เราได้
ปล้นพี่เอ็ด
เราได้แล้วแหละแต่ว่าถูก
พาร์ทพาร์ทแรกโอ้โหเดสมอลเล่หมดเลย
ถูกยิง
ใช่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนกับปืนนี้เป็นปืนอันตราย
และทอม
มันเป็นลมแดดพี่
ตอนนี้ จะได้มันของมันจะพังแล้วอ่ะ
ต้องซ่อมดิ
เอ้ยเออของมันมีวันพังด้วยไหมเหรอ
ใช่ใช่
เออวะ อยู่ตรงไหนวะทำไมกูไม่มีวะ
เฮ้ยวันนี้ท่านนายพลต้องแต่งตัวเท่มาก
เอออันนี้ Untnrned สามศูนย์กันนะครับ
พี่มีที่ซ่อมปะ
ไม่มีครับครับซ่อมได้
มันจะเป็นที่เชื่อมนะที่เชื่อมเชื่อม
เอ้ย
crafting ได้เองครับผมซ่อมได้เองเลยฮะกดเข้าไปที่
แฟชแบ็ก
crafting ครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ report นะ
ครับ
เออว่ะมันครับมันคาไม่เองได้นี่วะ
เออมันซ่อมเองได้อะแต่ต้องมีของที่มันต้องการ
ก็ผมรู้นะมีมันต้องการไอ้นี่เชื่อมรถแหละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้วผมอ๋อผมรู้แล้ว
อ๋ออะไร
ไอที่อ๋อนี่อะไรอะ
คือต้องไปเก็บนี่เว้ยไออะไรวะ
นี่อะไรอะไร
L I G T line อ่ะเออ
พี่ดูนะ พี่ พี่มาร์คพี่มาร์ค
ไลน์มันคืออย่างเดียว นั่นแหละมันต้องไปเก็บแล้วก็เอามา
อะไรพี่มาเรียกทำไมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่เดินไม่เดิน
เอ้ยมีใครมีเสื้อทหารบ้างไหมวะ
แฟชแบง
ผม ผม
chicken chicken
ไม่ไม่เกี่ยวกับมึงสิ
ผมมี
ไม่เกี่ยวเลย
เอ้ย
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
อยากได้เสื้อทหารนะมีใครมีไหม
มึงมึงเมินพวกกูมึงเมินกูเลยเหรอ
ก็มึงเครื่องมึงจ้านะทำไงได้
อีโวอ่ะอีโวกูมึงเข้าไม่ได้
อีเวนอีเวนในสัตว์อีเวน
เอ้ยใครมีกระสุน
อาร์ตเวน
เอ เค มั่งขอหน่อย
เรามี
ใครทำอะไร
ฮะกระสุนเอเค
ฮะ
ผมมีมีหลายแม็กเนี่ย
วัตถุเอเคเหรอมี
อืม
เอามาพี่พี่มาพี่พี่
ใครก็ได้ครับเตะไอ้คนที่ชื่อว่าแทนนอกจากห้องท้องด่วนเลย
อย่าเลยนะ
อันนี้ใช่ปะเกมใช่ปะ
อย่าเลยนะ
เออ
อย่าเลย
อย่า
ใช่ใช่
นะ
ทำแบบนี้เลยอย่าแบบ
เดี๋ยว
อืม
นี้เลย
ภารกิจต่อไป airport ไปไหม
เฮ้ย คุณมาร์คคุณมาร์คหยุดโชว์สัญลักษณ์
โอ้ยพูดสาระอย่าง
ไม่จบกับสัญลักษณ์นะครับ
โอเค
ไอ้เหี้ยเห็นนายอาโคตรเหมือนอ่ะไอ้ไม่ไอ้มันมันทำสัญลักษณ์ผิดยิงมัน
พี่ เฮ้ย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 
เออใครไม่รู้ใครไม่รู้ยิงมันเลย
เอ้ยอาร์
ยิงยิง
มึงเห็นไอ้ไอ้สีเขียวป่ะ มันเพิ่มกระสุนไอ้ไหน เอ็ม สี่ได้
ผมเห็นมันหล่นอยู่ตรงนั้นสองอันอะ
เออสีเขียวไหนขอดิ
มาดิมาดิ
สองอันอะ
ขอขอขอหน่อย
มา
นี่ไงเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
เออขอในเกม
อาร์ตอาร์ตเราแนะนำนะ
เป็นกระสุน เอ็มสี่
อาร์ตเราแนะนำอะไรบางอย่าง
อืม
หมดแล้วอ่ะ
ไปค่ายทหารด่วนเลย
อ่ะพี่มา พี่มานี่ดิ
อาร์ตมีคนเอาไปแล้ว
เฮ้ยก็เนี่ยกูอยู่ใครหารใครเอาไปอ๋อ
เออแล้วมีบอสไหม
พี่นี่ไงนี่ไง
โอเคโอเค thank you
เฮ้ยเอ็งบอกให้มาร์ครีเซิร์ฟดิเอาบอสอะเอาบอสอะบอสแม่ง
ต้องถอดกระสุนมันด้วยอ่ะ
สองอันเลย
ดรอป snipe ด้วย
ยิงกันแล้ว
ให้มาร์ครีเซิร์ฟกูเป็นเจ้าของเซิร์ฟไม่ใช่เหรอ
เออพี่ดีว่ะพี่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 
ยิงกันแล้ว
เฮ้ยเตะเตะไอคนชื่อแทนออกไปด้วย
ยิงบอสกันแล้ว
พี่ไม่เอาอีกอันนึงอ่ะเนี่ยอีกอันนึงอ่ะ
อืม อือโอ้โห thank you โหได้ไปเยอะจังวะ
ไม่ระวังบอส Zombi เกิดนะ
Zombi ทำไมแม่งเด้งมาหากูวะ
อาร์ตแต่เอ็นต้องถอดกระสุนเอ้ยอาร์ตผีผีผี
ไปเถอะไปไปไป
อุ้ย
โอ้พี่พี่เยอะมาก
โอ้โห
บอสเกิด
บอสเหรอบอสบอสบอส
เฮ้ยยิงเลยนัดไม่กี่นัดก็ตายแล้ว ยิงหัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยตายแล้ว
เฮ้ยดอกอะไรอ่ะเฮ้ยดอก
ระเบิด
เฮ้ยเก็บ
อุ้ยอุ้ยหน้าดำหน้าแดงหน้าขาวหน้าเหลืองระเบิด
เอาระเบิดดิยันยันระเบิด
ดู
เออ
ตาย
<laughs>
กูว่าแล้วไม่ต้องมีใครตายแล้วคนดีอ่ะ
ตายหมด
เอ้ยอย่าโดของกูนะเว้ย
ขอยังอยู่ขอยังอยู่ขอยังอยู่ไม่เก็บไม่เก็บผลเยอะ
เอออย่าดูของนะ
เออกูไม่โดนหรอกใครใคร
อาร์ตยิงดิ
ไออาร์ไอไออาร์นะแม่งตัวดีเลย
ตายวะ
ผมตายเหมือนกันผมตายเหมือนกัน
สอดไออาร์ตมันบอกให้ผมปาระเบิดแล้วก็เอือ
เออแต่กูไม่ตายว่ะเออบัสเราต้องจับมือแล้ว
เอ้ยนี่ไงผมมาเกิดจุดเดิมละ
อาร์ตมึงได้ค้ามึงได้อาร์ต
ยังไม่เกิดเลย
skill อะไรเปล่าวะ
เฮ้ยช่วยด้วยดิช่วยหน่อย
เอ้ยอย่าเก็บของอ่ะนะเว้ย
กูจะไม่ตายเพราะอะไรกูจะตายเพราะ Zombi เนี่ย
ไม่กูตายเพราะแม่งมีคนขว้าง
มันไม่
เอ้ย
ระเบิดอะ
กูไม่มีกระสุนกูกูกระสุนเดี๋ยวชักกระสุน
ทำไมกูต้องเป็นผู้โชคร้ายตลอดเลยใครห้ามเก็บโดกระสุนกูนะมึงให้
ไม่เก็บไม่เก็บ
คือจะบอกว่าผมอะโดนตลอดเลยโดนตั้งแต่โดนรถชนละ
กูรู้นะ ผมสลบ
เอ้ยพี่ผมเจอเสื้อโด
ใครวะ ผีเกิดไวอ่ะ
เออเกิดไวมากเลย
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องรีบ่อยๆไงไม่ต้องรีบ่อย
การเสื้อทหาร
โอ้ธนูจะหมดแล้ว โลธนูทั้งหมด
อืมไม่ไม่ขาวกระสุนกัน
เราเป็นพามพามหมอด
ใครห้ามโดของกูนะมึง
พันหม่องพันหม่อง
พามหมอน
ระเบิด
มากับวิญญาณ
หม่องนะจ๊ะ หม่องนะจ๊ะหม่อง
อ้าว
น่องแทน
นะจ๊ะ
ใครเข้าห้องมา
น่องแทนนะจ๊ะ
อย่าอย่าพูดนะครับ เอ้ยใครอยู่ข้างบนวะไอ้อา
พี่จีมอน
กูกู
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้มาเคลียร์ Zombi ให้กูทีดิจะ
มา
อืม
อะไรวะไม่ทันไรรถจะระเบิดแล้ว
<laughs>
เฮ้ยได้ร้อยนัดว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแว่นใครอ่ะเอาดิ
เฮ้ยแว่นผมแว่นผมแว่นผม
เอาดิเออ ต้องการยาวอ่ะเดี๋ยวไปหายาว
อ้าว
ยามีแทงมีอ่ะยา
ใช้พอดี
มีไหม
ผ้าพันแผล
เออมีไหมเดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อย
มีฮะ
ไหนไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
ลงทุนถอดเสื้อเลยก็ได้นะ
อยู่เนี่ย
เออวะ ไม่เอาอ่ะพี่อย่าลง
เดี๋ยวของมันไหล
โอ้โอ้ฝากของเต็มเดี๋ยวนี่นี่
นะอยู่นี่
เอาไป
เรามียา
เอา โอ้ thank you
เอ เค นี่เต็มเลย
เมื่อกี้ไข่แม่งหยิบอะไรไปได้บ้างเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้แตะเลย
ผมได้ระเบิด
ผมหยิบอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำของเต็ม
เนี่ยผมได้แต่เนี่ย
ไอ้นี่กูให้ว่ะ
อะไรหาย
อะไร
กล้อง
เอาเพื่อพี่เดี๋ยวเข้าไปให้
กล้องอะไร
ถ้าเกิดผมเข้าได้นะ
เฮ้ย
มึงไม่ต้องอ่ะมึงเข้าไม่ได้หรอก
แต่เอาจริงๆ
เอ้ยอย่าอย่าไปคุยกับมันอย่าไปคุยกับมันอย่าไม่เขาเลิก
เงียบเถอะเนี่ยเอาเอารถคันนี้ไป
เพลงอะ
แทนบอกโอ้
ไปเลยไปไป
คะแนนนะ น้ำมันสามเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเติมน้ำมันฮะ
โอเคเอาได้ได้ปืนกระสุนเยอะแยะเลยปะ
รถคันนี้ นั่งได้แปดคน
เออขอถามหน่อยทุกคนใครติดเชื้อบ้างครับไม่มีใช่ไหม
ผมไม่ติด
ไม่ติด มา
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลย
มามามอบกูมามาขึ้นมา
อย่าอย่าอย่า
มึงมามอบกูมา
เฮ้ยไม่เล่น
ไม่เล่น
เอาไม่เลิกเอาก็ออกไปดิ
เออก็ออกไปดิเออมึงจะเล่นทำไมมึงออกไปดิ
เออพ่อคุณนอนในโรงสีเหลี่ยมผืนผ้า
ไอ้กูว่าไปเมืองอื่นเลยไหมไป
เอเคใครก็ดรอปใต้รถวะ
เต็มเลย เอเค
เอ้ยกู
ไปไปแล้วปะ
แม่งมาตายอะไรใกล้ๆรถเลย
ไปแล้วปะไปยัง
ไปยังน้ำมันเต็มยัง
โอเคไปเลยพี่ไปเลยไหม
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วขึ้นรถแล้ว
เอ้าตกลงนั่งรถไหนกันแน่
ก็รถเนี้ย
อันนี้แม่งไปนั่งนู่น
อ๋อ ถึงว่าการดู
เอ้ยอะเอ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยขึ้นกันยังวะหัวถอย
อามาคุยกัน
ไป
เอ้ยมาคุยกัน
สวัสดีพี่ สวัสดี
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 ขึ้นยังเฮ้ย
สวัสดี
สวัสดี
ขึ้นหรือยัง
ผี
สวัสดี
ผีเกิดเขาขึ้นกันหมดแล้วพี่
สวัสดี อาร์ต
ขึ้นยังวะ
กูอ่ะ
วิธีทัศ
พร้อมยัง
กูยังไม่ขึ้น
<laughs>
กูโดนกูกำลัง
เร็วดิไม่ขึ้นระวังรถชนนะเว้ย
ไหนอยู่ตรงไหนบอลไหนรถคันไหน
โอ้โห
อ๋อเนี่ย
ว่าน้ำมันจะหมดเพราะรอยอาร์เนี่ย
แนว
เฮ้ยไปเร็ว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 
ขึ้นยังขึ้นแล้วถอยดิถอย
ขึ้นแล้วไปดิ ไปดิ เฮ้ยถอยถอยเดี๋ยวยิงให้ โอ้เหมือนสงคราม
ไปครับ
ไอ้คนข้างหลังไม่ช่วยยิงเลยไง
เว้ย
รถ
รถ
คนข้าง
ระบาด
ฟังขึ้น
หลังช่วยยิงหน่อยดิ
รถระเบิด
คนข้างหลังช่วยยิงหน่อย
รถระ เฮ้ยอย่ายิงเฉียวไอ้ชิคเก้นนะ
ไป โอเค
รถระเบิดนะไอ้รถควันขึ้นน่ะ
ไปไหนต่อดีฮะ
แอร์พอร์ต
ไม่รู้อ่ะ เออแบบ
รถมันควันขึ้นน่ะจะไปได้ครับ
ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่
ได้แล้ว
เดี๋ยวเผื่อเจอที่ซ่อมด้วยไหมล่ะ
ระเบิด ดี ฮะไปไหนนะ
ยังไม่เจอเลยแอร์พอร์ต
ไปไหนนะ
หนูอยากไปแอร์
เมืองนี้ไง
แอร์ออสเตส
แอร์กี่ฮะ
แอร์ออสเตส
อ๋อนึกว่าแอร์กี่
ไปแอร์ ไปไหนแน่
เนี่ยแหละไปเนี่ยแหละไปไปนี่ก่อน
แอร์พอร์ต
ยังไงเนี่ยเอาไปไหนไปนี่กันดิเผื่อเจอที่ซ่อมเดี๋ยวรถแม่งระเบิดก่อน
ไปติดหนี้กันเถอะ
เอาอีดแม่งจะเอ้า
โอ้โห ลงรถลงรถลงรถ
กูไป กูไม่เกี่ยว
ลงรถ
ชิคเก้นตาย
ตู
โอ้โห ไอเกมตาย
ชิคเก้นตาย
โอ้เกน
เฮ้ยเลือดผลไหลอ่ะตาย ผลตาย
เท่าไหร่วะ
เลือดผลไหล
เย้ตกไหล
ตายเอือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอายานั่น
<laughs> อย่าเก็บของ
ไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้ ใช่วะ
ไม่เก็บกล้องเราจะไม่เก็บกล้องเราจะเอาของ
กูก็ไม่เก็บกูไม่เก็บแล้วอ่ะกูไปแล้วเอาวะ
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
มึงไอคนไอคนนั่งหน้าไอ้เงย
เปิดกันได้ไปก็อ่อน
ขับเข้ามาชนแล้วปุ๊บ
อ้าวใครอ่ะศพใครอ่ะ
เฮ้ยผมอยู่ค่ายทหาร
เฮ้ยเร็วเดินมาเลย
อ้าวแล้วมาร์กอ่ะ เอามาร์กตายเหรอ
อยู่ค่ายทหาร
ตายเลือดไหลตายอย่าเก็บกล้องมันนะเว้ยแล้วมัน
อืม ผมอยู่ค่ายทหารอ่ะ
ยิงมึงแน่
อย่า
มันรับค่าย
ที่อยากเชื่อมเข้าไปเล่นด้วยอ่ะ
คุณดิดเป็นไงเรารอด
บอสเกิดเยอะอ่ะ
พี่เจอมากันนะ
บอสเกิดไวมาก
เกมตายว่ะโอ้
โคตรอันตราย
อืม
เก้นเศร้าไง
ก็ตอนนี้กลับมาแล้วครับเมื่อกี้เกิดการทะเลาะพิวิวาทกัน เกิดการรถระเบิด
จราจร จราจร
แล้วก็ต้องฆ่าพวกตัวเองกัน
เอ้าแล้วมันลงทำไมอ่ะ
ค่ะ
ใคร
ไอเกนอ่ะ
เอ้า
ไอเกนมึงลงทำไม
เงียบเลยเงียบเลย
เอ้ยหยุด
ไม่ไหวอะ
ให้รถเปลืองน้ำมันเล่นอีกแล้ว
หยุดดิ
พี่ มันอยู่ไหนวะ
อยู่นู่นอ่ะ ตรงต้องเนี่ย
เต็มตัวเลยถ้าเกิดมันยิงส่วนเข้ามาแล้วก็ยิงส่วนเข้าไป
เนี่ย อยากรู้ป่ะทำไมถึงเกิดทะเลาะวิวาทกันเนี่ยเนี่ยตัวดีเลย
อ้าวอ๋อ มันออกว่ะมันออกไปทำไมวะ
อ้าว
ดูชื่อดิ
ออกทำไมวะ
เอออ๋อ
มัน
ใช่ปะ
ทำไมวะ
ยังอยู่มันออกจากห้องท้องไปแล้วด้วย
อ๋อแปลว่ามันไปแล้ว
งอนงอนงอน
ไปขึ้นรถ
เออมันน่าจะหลุดปะ
ผมว่ามันงอน
ไปลองลองแม่ครับปะ
เออ ไปไปไปอ่ะมานั่งคุยกัน ไม่มีชิคเก้นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจิ๊บจะ
เฮ้ยบัดดี้บัดดี้
ไปดิ
เฮ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีหวัด
บัดดี้ บัดดี้
ไปดิ
ดี หวัดดี
บัดดี้
หวัดดี
บัดดี้
โอ้ยปืนลั่น
โอ้ย จะชนอีกแล้ว
มาร้องเพลงต่อร้องเพลงต่อ
ปืนลั่นตัวที
อ่าเรากำลังสบายตบมือบ้าน
อยู่ในปาร์ตี้ไปเยอะ
เอ้ยอย่าทุบรถควันขึ้นอีกแล้ว
ไออาร์ต
ขับรถชนเสาอีกดีกว่า
อย่าเชิญ เดี๋ยวเรานั่งมือ
แม่งไอ้ควันขึ้นแล้วรถคันนี้แม่งน้ำมันเต็มถังนะเนี่ย
เออเออ เต็มเหรอเนี่ยเมื่อกี้ก็เห็นหกสิบแปด
เออก็อันนั้นของค่าที่เราเอามากันคันแรก
อ๋อ ครับเราเวลาสบายตบมือกัน
อ่าพวกเรากำลังสบายยังตบมือพลัน
แปะแปะ แปะแปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
และขับรถยังตบมือได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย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 ควันควันขึ้นเยอะละ
อ่ะพอพอพอ
อ่าพวกเรากำลังสบายอยู่ตบมือพลัน
ปรับปรับ
แปะแปะ
ปรับปรับ
ตับตับ
แล้วคนที่ชื่อว่าจีเราก็จะเล่นให้ได้นะแต่ไม่มีอีโว
อืม
อีโบลา
โอ้ยเครียดวันนี้กินแล้ว
เป็นเชื้อไวรัสเนี่ย
ลง เอาไปไหนอะเอาไม่แวะเมืองนี้
เอ้า
airport ไง
เฮ้ยรอก่อนดิมึงรีบเหรอ
แล้วมึงหยุดทำไมอ่ะ
ทวดทวดมีทางอาชีพป่ะล่ะทวดมีทาง
กูไม่กูดูว่ามึงกูดูว่ามึงมาเมืองนี้ไง
เอ้าก็บอกอยู่ว่า airport ยิงไส้แตกเลย
ทวดทวด
ไม่แตกเลย
ไม่เอาไม่เอาโอ้ยแอมพอร์ต อ่ะมา
ทำไม
ทวด
คุยอะ
ขึ้นรถด้วยนะ
ทวดเล่นเซิร์ฟเวอร์กับเราก็ได้นะ
เอ้า
เอาไปขึ้นไม่ได้อะเอา
เอ้าขึ้นไม่ได้
อ้าว
เออว่ะเอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้น่ะ
เทิร์ดแรด
เออว่ะ
ทำไมหลุดหมดเลยวะทำไมหลุดหมดเลยวะ
อ้าว
เออว่ะเติมหลุดออกออกเข้าไป
โดนละตอนนี้ก็ได้เกิดการภารกิจล้มเหลวแล้วครับไม่ได้ไป
โอ้
airport เนื่องจาก
โอ้ยเหี้ยขี้
ตายนะคะไอไอไอ
เกียจฮะ
ฆ่ากันเองฮะ
อาร์ปา ไออาร์ปาระเบิดนะครับ
ปลาตีอะไรแม่งปลาไอ้เหี้ยเกรียน
ฆ่ากันเอง
อ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปต้องขออภัยอุตส่าห์จะถ่ายถ่าย
ฆ่ากันเอง
ผมมีชื่อว่ามาร์กนะฮะ
ฆ่ากันเอง
มาเป็นฆาตกร
แป๊บนะฮะอย่าทีพีมานะผม
ทั้งหมดอะในกลุ่มหน้าฆาตกรทั้งนั้นอะ
ก็ต้องขอ bye bye เพียงแค่นี้ครับ bye bye ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย ถ้าชอบโคตรๆก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย bye bye นะครับ อืมแต่ดีแดดีเดดีแตมแตม
นก